สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วนะครับ กับครบเครื่องเรื่องไอทีนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนนะครับเกี่ยวกับการตัด logo นะครับในวิดีโอของท่านนะครับ ด้วยเว็บไซต์ 123 แอปนะวิธีการจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครบเครื่องเรื่องไอที อันดับแรกนะครับ ให้เราไปที่เบราว์เซอร์นะครับ แล้วเข้าไปพิมพ์ใน Google นะครับ 123 แอปนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง description นะครับ 123 แอปนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็แตะเข้าไปที่ลิงก์ด้านแรกอันแรกด้านบนนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เลื่อนไปที่ Remove Logo ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดตรงที่ Open File นะครับ แล้วเลือกวิดีโอที่ต้องการลบ logo นะครับ สมมุติผมเลือกตรงนี้นะครับ มาแล้ว เราก็กดชูดได้เลยนะครับ รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ โหลดเสร็จปุ๊บ จากนั้นนะครับ ให้เราเอาเมาส์ลากตรงจุดที่เราต้องการลบนะครับ จะขยายวาดได้เลยนะครับ แตะตรงนี้ เรากดขยาย แล้วก็ไปครอบรูปที่เราต้องการนะครับ นี่ครอบเสร็จปุ๊บ เราก็กดเซฟนะครับ กดดาวน์โหลดครับ เดี๋ยวเรามาชมก่อน สำหรับวิธีนะครับการลบ logo นะครับออกจากวิดีโอนะครับ ก็มีขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยากนะครับ ก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับสำหรับท่านที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับครั้งหน้านะครับครบเครื่องเรื่องไอทีจะทำคลิปสอนเกี่ยวกับอะไรนะครับโปรดติดตามชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ